ที่บริเวณทางเข้าไร่ปั่นกินนอนจะมีจะมีสวนสตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกออกผลแล้วนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดชอบทานสตรอเบอรี่เชิญแวะได้เลยนะคะ ติดถนนใหญ่ทางไปเพชรบูรณ์เลยค่ะ ห่างจากสี่แยกคอนสารมาไม่น่าจะ ประมาณอย่างมาก สิบ กิโลนะคะ อยู่หาง่ายค่ะ มีป้ายใหญ่นะให้เห็นนะคะ นี่ค่ะปั่นกินนอนนะคะเพื่อนๆ
นี่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูก โอ้ขายอะไรบ้างคะเนี่ยเก็บจาก
ก็จะมีสตรอเบอรี่สดค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นอ่าเยลลี่ค่ะ แล้วก็จะมีบ๊วย แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่อบแห้งค่ะ
มีบ๊วยด้วย
แล้วก็จะมีน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ อันอันนี้ อันนี้น้ำสตรอเบอรี่นี่มันไซส์เดียวกันไหมคะขนาดเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขนาดเดียวกันเลย
อืม อันนี้ขายกล่องละ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
จัดสวยงามน่าทานมากเลย เก็บสดๆจากไร่ค่ะนะคะ เก็บสดๆจากไร่เลย อันนี้อะไรลูก
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่อบแห้งค่ะ
สตรอเบอรี่อบแห้งขายกล่องละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยค่ะ อันนี้แก้ง่วงได้นะคะสำหรับคนที่ชอบแบบอ่าเปรี้ยวอมหวาน
แก้ง่วงได้ แล้วก็สำหรับขับรถเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณภรรยาก็หยิบใส่ปากคุณสามีไปหยิบหยิบให้คนขับไปนะคะก็จะก็จะโอเคมากเลยนะ
ใช่ค่ะ